สวัสดีค่ะ มายด์นะคะ สวัสดีค่ะ มายด์นะคะ วันนี้มายก็จะมาแนะนำเทคนิคการสอบเข้าโรงเรียนสาธิตนานาชาติมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ หรือว่า MUIDS นั่นเองค่ะ มายก็เป็น MUIDS ศูนย์แปด นะคะ MUIDS รุ่น ศูนย์แปด นะคะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ สามสิบ กรกฎาคมนะคะ ก็ใกล้จะเปิดเทอมแล้ว แต่ว่าอยู่ดีก็มีความรู้สึกอยากทำคลิปขึ้นมา อยากทำ YouTube ขึ้นมานะคะ ด้วยความที่แบบรุ่นน้องทักมาถามเข้ามากันเยอะนะคะ เรื่องสอบเข้า ก็เลยมาสรุปในนี้ทีเดียวเลยนะคะ รายละเอียดก็ค่อนข้างเยอะเลย จะพยายามสรุปให้ได้ใจความมากที่สุดนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับรุ่นน้องหลายๆคนที่กำลังสงสัยอยู่นะคะ ก็ไปชมกันเลยค่ะ เย้ ค่ะ admission ก็จะมีทั้งหมด สาม รอบด้วยกันนะคะ ค่าสมัครสอบแต่ละรอบก็จะอยู่ที่ ห้าพัน บาทเนาะ ก็โรงเรียนเขารับปีละประมาณ สามร้อย คนนะคะ จะมีทั้งหมด สิบสอง ห้องด้วยกัน ห้องละประมาณ ยี่สิบห้า คน maximum นะคะ ส่วนตัวมายคิดว่าอยากให้พยายามตั้งใจสอบให้ได้ตั้งแต่รอบแรกเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราสอบไม่ได้เนี่ยเราก็จะเหนื่อยแล้วก็เครียดมากๆ บวกกับการที่เราต้องเรียนที่โรงเรียนเก่าอยู่ด้วยนะคะ เราก็จะกดดันมากๆเลยเนาะ อย่างรุ่นมายเนี่ยคนสอบติดรอบแรกก็คือ สองร้อย คนแล้วนะคะ เท่ากับว่าจะเหลือที่ว่างอยู่แค่ร้อยคนเอง ซึ่งมันน้อยมากๆนะคะ แล้วบางคนสอบรอบสามอย่างเงี้ย ก็คือถึงคะแนนจะผ่านแต่ว่าก็เข้าไม่ได้อยู่ดีนะคะ เพราะว่าที่มันเต็มแล้วเนาะ ก็พยายามตั้งใจสอบให้ได้ตั้งแต่รอบแรกกันนะคะ <laughs> ก็สอบสองวันนะคะ วันเสาร์กับวันอาทิตย์เนาะ สอบทั้งหมด สี่ อย่างด้วยกันนะคะ อย่างวันแรกก็จะสอบ TOEFL กับ Essay Writing นะคะ TOEFL เป็น TOEFL ITP นะคะ ใครคะแนนถึง สี่ร้อยห้าสิบ ก็เข้าได้เลยค่ะ ส่วน Essay Writing เนี่ย คะแนนเต็ม สี่ คะแนนนะคะ เขาจะให้เขียน สองร้อยห้าสิบ ถึง สามร้อย คำ จะมี topic มาให้เลือก สาม topic นะคะ ง่ายปานกลางยาก มายก็จะเลือกอันที่เราถนัดที่สุดนะคะ รู้คำศัพท์เยอะที่สุด มันจะทำให้เราเขียนได้ลื่นไหลแล้วก็มั่นใจนะคะ อือฮึ วันที่สองก็จะสอบ Map Test กับ Interview นะคะ Map Test จะแบ่งเป็น สอง part ด้วยกันนะคะ part ละ ยี่สิบ ข้อเรามีเวลาครึ่งชั่วโมงนะคะ จะเป็น Map Reading กับ Map Math นะคะ ทำในคอมพิวเตอร์หมดเลย แต่ว่าเขาจะมีกระดาษทดมาให้เนาะ ดูเหมือนง่ายนะคะ แต่ว่าเราต้อง manage เวลาดีๆเลย อย่างมายก็เกือบทำไม่ทันนะคะ
เกือบทำไม่ทันนะคะ
<laughs> ก็มาเจอ reading ค่อนข้างยากนะคะ เพราะว่ามีพวก poem กับ literature มาด้วยนะคะ แต่ว่า math อะจะง่ายหน่อยก็คือจะเป็น basic ที่เราเรียนมานะคะ ตั้งแต่ม หนึ่ง ถึงม สาม เนาะ พวก fraction word problem อะไรพวกนี้ ถ้าใครเก่งเลขก็ชิวๆเลย Map test นะคะ ถ้าเราตอบถูกเนี่ย ข้อต่อไปจะยากขึ้น แต่ถ้าเราตอบผิดข้อต่อไปจะง่ายลงนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจพยายามมีสตินะคะ อย่าลนแล้วก็อย่า panic เนาะ พอทำเสร็จแล้วมันจะโชว์คะแนนมาให้เลยนะคะ ก็ มายก็จำคะแนน คะแนนดิบนะคะ ก็ประมาณสองร้อยกว่าคะแนนเนาะ แล้วก็เราเอามาเทียบกับเพื่อนดูว่า เออ เราทำได้ไหมอะไรประมาณนี้ คะแนนดูเยอะ แต่สุดท้ายก็จะเฉลี่ยเฉลี่ยกันจนเหลือ สิบเอ็ด คะแนนของแต่ละ part นะคะ ก็ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ส่วน Interview คะแนน สี่ เต็ม สี่ คะแนนเหมือนกันนะคะ ง่ายที่สุดใน สี่ อันแล้ว แล้วก็สนุกมากๆด้วย คำถามก็จะเป็นคำถาม basic นะคะ เช่น Introduce yourself, tell me about yourself, your school, why do you want to study at MUIDS, what do you want to be in the future ประมาณนี้นะคะ คำตอบที่เราตอบเนี่ยจะ connect ไปคำถามข้อต่อไปนะคะ ก็ชวนกันคุยไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็อย่าหลุดประเด็นที่เขาถามนะคะ พยายามอย่าตอบออกทะเลไปไกลนะคะ อันนี้ไม่ได้ <laughs> แล้วก็เทคนิคก็คือเราต้อง be confident นะคะ ยิ้มเยอะๆ แล้วก็นั่งหลังตรงนะคะ บุคลิกต้องดีไว้ก่อนเนาะ ที่สำคัญที่สุดก็คือเชื่อและมั่นใจในสิ่งที่เราพูดนะคะ พูดให้ชัดถ้อยชัดคำเนาะ นี่ก็จะเป็นคะแนนที่มายสอบได้นะคะ ก็สอบติด เย้ <laughs> ก็ตอนได้รับอีเมลมานี่คือแบบดีใจมากๆเลยนะคะ ช็อกไปประมาณ ห้าวิ ก็ <laughs> คือไม่คิดว่าจะทำได้เยอะขนาดนี้นะคะ ก็คือเราจะได้รับผลคะแนนทางอีเมลเนาะ หลังสอบเสร็จประมาณ สิบ วันเขาก็จะส่งอีเมลมาให้นะคะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ TOEFL สำคัญที่สุดเลยนะคะ อีก สาม อย่างเนี่ยมันจะเป็นแค่ตัววัดว่าเราจะต้องเรียนซัมเมอร์ปรับพื้นฐานก่อน เปิดเรียนจริงหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นให้โฟกัสที่ TOEFL เลยนะคะ งั้นมายขอเจาะลึกเทคนิคการสอบ TOEFL ให้ได้คะแนนดีๆกันอีกนิดนึงนะคะ ก็คือถ้าใครขยันเตรียมตัวดีๆ บวกกับมีพื้นฐานอยู่แล้วเนี่ย สี่ร้อยห้าสิบ นี่คือชิวๆเลยนะคะ อย่างที่เราเห็นในตารางก็คือ ถ้าเราทำคะแนนได้ครึ่งหนึ่งของทุก part นะคะ ก็คือจะได้ สี่ร้อยห้าสิบ เลย แต่ว่าถ้าใครรู้ตัวว่าไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษเนี่ย ก็ควรเริ่มเรียนเริ่มเตรียมตัวติวไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ อย่างของมายเองก็ติว สี่ถึงห้า เดือนก่อนสอบนะคะ แล้ว เดือนสุดท้ายเดือนกันยาเนี่ยก็จัดหนักจัดเต็มนะคะ ติวเข้มทุกอาทิตย์เลย เทคนิคของมายด์ก็คือจะฝึกทำโจทย์เยอะๆทำซ้ำๆไปเรื่อยๆนะคะ มายจะใช้หนังสือสองเล่มนี้นะ ฝึกทำเองที่บ้าน ใช้เล่มนี้เป็นหลักนะคะ เพราะว่าเหมือนข้อสอบจริงเลย ถ้าเข้าใจโจทย์ทุกข้อในนี้ก็ทำข้อสอบจริงได้สบายแน่นอนค่ะ นอกจากหนังสือนะคะก็สามารถ search หาตัวอย่างข้อสอบในอินเทอร์เน็ตได้เหมือนกันนะคะ ก็แล้วแต่เลยว่าจะชอบแบบไหนกันนะคะ เวลามายฝึกทำเองที่บ้านนะคะมายก็จะ marking test หรือว่าจับเวลาเหมือนสอบจริงนะคะทำเสร็จก็จะเทียบว่าได้คะแนนเท่าไหร่เนาะใช้ตารางนี้เลยนะคะ วิธีการก็คือเรา convert score ก่อนเนาะให้เป็นคะแนนแบบของ TOEFL นะคะ แล้วก็คูณ สิบ หาร สาม นะคะ การที่เราทำอย่างเงี้ยเราจะได้คุ้นชินกับโจทย์ แล้วก็ประเมินตัวเองถูกนะคะว่าเออถ้าเราไปสอบจริงเราจะได้คะแนนประมาณนี้นะอะไรประมาณนี้นะคะ บางทีมายด์ก็ไม่ได้ขยันขนาดนั้นหมายถึงแบบอยู่บ้านแล้วก็ไม่ค่อยมี passion ในการอ่านเองติวเองเท่าไหร่นะคะมายด์ก็เลยไปติวที่โรงเรียนสอนพิเศษเนาะก็คือกวดวิชาบ้านครูแพรนะคะ อยู่ตรงพุทธมณฑลสายสามนะ ครูแพรจะมีคอร์สติวสำหรับเด็กๆที่อยากเข้า MUIDS โดยเฉพาะเลยนะคะ มายด์ก็ติวคอร์สนั้นแล้วก็แบบสนุกมากๆครูแพรสอนดีสอนเข้าใจนะคะศัพท์ที่ครูแพรสอนเนี่ยออกสอบจริงๆแบบ confirm อันนี้คือมายด์เจอมาแล้ว ก็ถ้าติวกับครูแพรก็สอบได้แน่นอนค่ะ ก็ลองไปศึกษาหาข้อมูลกันดูได้นะคะ TOEFL ไอ ที พี ที่เราต้องสอบนะคะ จะแบ่งเป็น สาม part ด้วยกัน ก็คือ listening grammar แล้วก็ reading นะคะ listening ก็จะมี สาม part เนาะก็คือ part A part B part C ก็เทคนิคที่ใช้ได้กับทุก part ก็ยังคงเหมือนเดิมนะคะ listening เนี่ยคือจะต้องมีสติเยอะๆ มากๆเลย พยายามเตือนตัวเองว่าอย่างง่วงนะคะ แล้วก็ถ้าข้อไหนไม่ได้จริงๆ เนี่ยให้ข้ามไปก่อนนะคะ อย่าไปคิดแบบยึดติดกับมันอะไรอย่างเงี้ย ไม่งั้นข้อถัดไปเราจะพังไปด้วยนะคะ แล้วก็นอกจากฝึกทำในหนังสือนะคะ มายก็ชอบเปิดตัวอย่างข้อสอบ listening ฟังนะคะ ก็ฟังระหว่างอาบน้ำก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็เพลินๆดีเนาะ
TOEFL Exercise one. In this exercise, listen carefully to the short conversation and question in the recording.
ต่อมาก็จะเป็น grammar นะคะ structure and error ก็ structure สิบห้า ข้อ error ยี่สิบห้า ข้อนะคะ part นี้เนี่ยคะแนนเยอะที่สุดเลย เยอะกว่า part อื่นเนาะ เหมือนจะเป็นตัวทำคะแนนให้มันพุ่งขึ้นสูงได้เยอะพอสมควรเลยนะคะ มายก็เลยชอบ part นี้ที่สุดแล้วก็ฝึก part นี้เยอะที่สุดนะคะ ถ้าเรารู้กฎของ grammar ครบหมดเนี่ย ก็ทำได้สบายๆชิวๆเลย เพราะว่าโจทย์มันก็จะ ซ้ำๆกันก็คล้ายๆเหมือนเดิมอะเนาะถึงรูปประโยคในคำถามมันจะเปลี่ยนไปก็ตามนะคะ part สุดท้าย reading นะคะ ห้าสิบ ข้อ ห้าสิบห้า นาที เท่ากับว่าเรามีเวลาทำแค่ข้อละประมาณ หนึ่ง นาทีนะคะ ซึ่งน้อยมากๆเลยก็พยายาม manage เวลากันดีๆนะคะ จะมี ห้า passage ใหญ่นะคะ passage หนึ่งก็ประมาณ สิบ ข้อเนาะ มายใช้วิธีดูนาฬิกาบ่อยๆเอานะคะ เหมือนแบบเป็นการจำกัดตัวเองบอกตัวเองว่าให้ทำ passage หนึ่งเนี่ยไม่เกิน สิบ นาทีนะคะ reading เนี่ยต้องรู้คำศัพท์เยอะๆเลย ก็พยายามท่องคำศัพท์ TOEFL เยอะๆนะคะ เพราะว่าเขาจะถาม synonym ค่อนข้างบ่อยเนาะ เวลา มายทำ reading มายก็จะอ่านคำถามใน passage ทีนึงก่อน อ่าน passage แล้วค่อยมาตอบจริงนะคะ พอแบบฝึกทำไปเรื่อยๆ รู้สึกว่าวิธีนี้ได้ผลสุดแล้วเนาะ ก็ลองเอาไปใช้กันดูได้นะคะ นี่ก็จะเป็นข้อมูลแล้วก็เทคนิคคร่าวๆในการสอบเข้า MUIDS ที่ควรรู้ไว้นะคะ ขอย้ำอีกที TOEFL เนี่ยสำคัญมากๆๆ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 เลยนะคะ ก็อยากให้ดูคลิปนี้กันเยอะๆนะคะ เพราะว่า TOEFL อ่ะได้ใช้จริงๆ นอกจากรุ่นน้องที่จะสอบเข้าแล้วเนี่ย รุ่นมายก็ต้องสอบ TOEFL อีกครั้งด้วยนะคะ คราวนี้ก็ต้องทำคะแนนให้ถึง ห้าร้อยห้าสิบ เลยในการจบเกรด สิบสอง นะคะ แล้วก็ยังสำหรับคนที่จะไปเรียนต่อต่างประเทศอีกด้วยนะคะ เป็นการยื่นคะแนนเข้าเรียนอะไรอย่างนี้เนาะ มายอาจจะทำคลิปที่เป็นเจาะลึกแบบพูดถึง TOEFL อย่างเดียวในอนาคตยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ MUIDS ศูนย์เก้า ก็จะสอบเดือนตุลาคมนี้แล้วเนาะ มายก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะคะ อย่าลืมเตรียม <laughs> เสื้อกันหนาวกับยาดมเข้าไปด้วยนะ เพราะว่าห้องสอบหนาวมากๆ หนาวจริงๆ แล้วแบบเราตื่นเต้นด้วยแหละเนาะ ก็ถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้หรือว่าจะทักมาคุยกับมายใน ไอ จี มายได้เลยนะคะ ก็สู้ๆนะคะทุกคน เจอกันที่ MUIDS นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้มายด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out of.